เลโก้จากประเทศจีนแต่คุณภาพดีต้อง ที แอนด์ เจ ส่งอย่างง่ายอย่างไวจะใกล้จะไกลโอ้ ที แอนด์ เจ T and J Toy T and J Toy T and J Toy
T and J Toys แหล่งรวมมินิฟิกเกอร์เหล่าตัวละครจากภาพยนตร์และการ์ตูนดังมากมาย
สวัสดีครับผมก็อยู่กับรายการ T แอนด์ เจ Toy Review กันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการอัปเดตของใหม่ประจำสัปดาห์นะครับผมว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ ที่ร้านเรามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมอ่ะโอเคก็ ก่อนอื่นเราเริ่มกันที่สินค้าที่หมดไปแล้วก็มีกลับเข้ามาขายในร้านนะครับผมกับชุดแรกเป็นรีปินศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หกนะครับผมเป็นชุดจาก R Lego Batman Movie นะครับผมซึ่งชุดนี้เป็นชุด อ่ารถโจ๊กเกอร์เนาะก็หลายๆคน น่าจะโดนตัวนี้ไปนะครับผมแล้วก็ ของหมดไปได้สักพักหนึ่งแต่ตอนนี้มีกลับมาขายที่ร้านใหม่แล้วนะครับผมใครที่รอชุดนี้อยู่หรือพลาดจากรอบก่อนไปที่สินค้าหมดแล้วซื้อไม่ทันตอนนี้มีกลับเข้ามาขายที่ร้านแล้วนะครับผมสำหรับชุดรีปินศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หกนะครับผมโอเคเดี๋ยวก็ ไปดูชุดต่อไปครับผม อีกชุดที่มีกลับเข้ามาขายในร้านแล้วก็เป็นชุดที่หมดบ่อยแล้วก็มีกลับเข้ามาขายบ่อยนะครับผมเป็นชุดรีบินหนึ่ง อ่าหนึ่งหกศูนย์ศูนย์สามนะครับผมตอนนี้จะเป็น วอ อี นะซึ่งตัวนี้ค่อนข้าง ฮิตและค่อนข้างฮอตเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่ามันหมดบ่อยแล้วก็มันมีกลับเข้ามาบ่อยมากนะมีคนถามหาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ วอ อี ตัวนี้นะครับผมจำนวนชิ้นในการต่อหกร้อยแปดสิบเจ็ดชิ้นนะครับผมก็เป็นตัวน่ารักน่ารักแบบในรูปนี้เลยนะใครที่ เพิ่งเคยเห็นหรือยังไม่เห็นนะครับผมหรือว่ารอมานานแล้วหมดทุกทีนะครับผมครั้งนี้ก็มีกลับมาอีกแล้วเช่นเดิมนะครับผมใครสนใจก็สามารถ inbox สอบถามได้เลยนะครับผมโอเค เราหมดแล้วช่วงของที่ หมดแล้วกลับเข้ามาใหม่ต่อไปเรามาดูของใหม่ที่เข้ามาในสัปดาห์นี้กันครับผมเริ่มต้นที่ชุดแรกเป็นสายฮีโร่นะครับผมชุดนี้เป็นชุดเก่าแล้วนะแต่ว่า เออมันหมดไปนานแล้วก็มันมีกลับมานะครับผมแล้วพอดีผมยังไม่ได้ลงหน้าเว็บไซต์ก็เลยถือว่าเป็นของใหม่แล้วกันนะครับผมสำหรับชุด อาร์ เอส วาย นะครับผมสองห้าเจ็ดนะเป็น Guardian of the Galaxy นะครับผมชุดนี้เป็นชุดแปดตัวนะเป็นของ Guardian of the Galaxy ภาคแรกนะซึ่ง ชุดนี้มันมีตัวน่าสนใจหลายๆชุดเอ้ยไม่ใช่หลายๆชุดหลายๆตัวนะครับผมที่ หลายๆคนพลาดไปนะครับผมเพราะว่าแบบว่าเพิ่งจะได้ชม Guardian ภาคสองนะแล้วก็พลาดจากภาคแรกไปนะครับผมซึ่งตัวที่น่าสนใจก็จะมีอ่ากรูทตัวใหญ่นะครับผมซึ่งมันไม่ได้เลียนแบบจากเลโก้มาหรอกแต่ว่า ก็ถ้ามองในแง่ของนักสะสมมันก็ค่อนข้างที่เป็นตัว limited พอสมควรนะครับผมเป็นงานเป็นงาน create เองของ เอส วาย เนาะแล้วก็อีกตัวที่น่าสนใจก็จะเป็น โนวาคอปนะครับผมเป็นอ่าอ่าของเป็นทหารของเราโนวาเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นโรแนน นะครับผมซึ่งในชุดของภาคสองเนี่ยโรแนนไม่มีแล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือลูกน้องโรแนนครับผมซึ่ง เรียกได้ว่าซื้อชุดนี้ ถ้าใครที่ที่เก็บภาคสองนะซื้อชุดนี้ไปก็คือได้ของภาคแรกอีกสี่ตัวซึ่ง ซึ่งยังไง จะบอกว่าภาคแรกสี่ตัวก็ไม่ได้ซึ่งเสื้อผ้าของชุดนี้มันไม่เหมือนกับของชุดภาคสองนะซึ่งมันเป็นชุดใหม่เลยแหละก็ใครที่เก็บการเดียนหรือเพิ่งสะสมฮีโร่ชุดนี้แนะนำครับผม ต่อมาครับผมยังอิงกระแสภาพยนตร์นะครับผมกับชุด เอส วาย หกสามศูนย์นะครับผมเป็นชุด spiderman นะแต่ว่าไม่ใช่ spiderman homecoming นะครับผมอันนี้เป็น spiderman แปด in หนึ่ง นะครับผมซึ่งแต่ละตัว ก็คือเหมือนพูดง่ายๆว่าแต่ละกล่องเอามารวมเป็นหุ่นยนต์ใหญ่ได้นะแบบในรูปนี้เลยนะครับผมซึ่ง spiderman แต่ละตัวก็น่าสนใจพอสมควรนะก็มีที่สวยๆนะครับผมที่ดูจากรูปนะก็จะมีอ่า มี spiderman อ่าเวอร์ชัน Amazing Spider-Man นะครับผมแล้วก็จะมี อ่า อะไรอะ Iron Spider นะครับผมซึ่งแล้วก็มีอีกหลายๆตัวที่น่าสนใจนะครับผมใครที่เป็นแฟนคลับ spiderman ชุดนี้ก็อย่าพลาดครับผมได้หุ่นยนต์ใหญ่ด้วยเฟี้ยวมาก อ่าโอเคครับผมก็ยังอยู่กับ Batman Lego Movie นะครับผมชุดนี้ชุด reprint อ่าอะไรเนี่ยศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสองนะครับผมชุดนี้ก็เป็นชุดกลางๆแล้วจำนวนชิ้นในการต่อก็ห้าร้อยเก้าสิบสี่ชิ้นนะครับผมนะ ก็ชุดนี้เป็นชุดกลางๆที่น่าสนใจนะเพราะว่าได้ฟิกถึงสี่ตัวเลยทีเดียวนะครับผมก็จะมีแบทแมนมีทูเฟสแล้วก็มีตำรวจอีกสองคนนะครับผมซึ่งผมไม่ทราบว่าเขาชื่ออะไรนะใครทราบชื่อสามารถคอมเมนต์บอกได้นะและที่น่าสนใจก็จะมีเป็นรถเขาเรียกรถอะไรรถตักดินหรือเปล่าซึ่งมันมีปืนมีอะไรอย่างเงี้ยนะเห็นในรูปไปครับผมนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปมาให้ดูนะแล้วก็ มีรถแหล่แบทแบทโมบิลหรือเปล่าที่เป็นมอไซค์นะครับผมคันนี้นะ อ่าแล้วก็หรือว่าเขาเรียกว่าแบทแบทอย่างอื่นอันนี้ต้องต้องขอข้อมูลผู้รู้นะครับผมนะแต่โดยโดยรวมเนี่ยชุดเนี้ย สวยใช้ได้นะครับผมมีรถตักดินมีอะไรอย่างนี้นะ ตำรวจก็มีชุดเกราะครับผม สวยเฟี้ยวฟ้าวนะ ก็ใครเป็นสายแบทแมนชุดนี้เพิ่งมาใหม่นะครับผมอย่าพลาดเลยแล้วกันเนาะแนะนำเลยครับผม แล้วก็ยังอยู่กับชุดแบทแมนอีกชุดหนึ่งนะครับผมอันนี้จะเป็นชุดเล็กๆนะครับผมเป็น reprint ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดนะครับผมซึ่งจะได้มินิฟิกสองตัวนะ อ่าก็ชุดเล็กๆนี่ตามรูปเลยนะครับผม อ่าเห็นไหม แล้วก็มีลูกเล่นอย่างนี้เลยมีทำอะไรได้บ้างมีเอา อะไรเนี่ยเข้าไปในเตาอบหรือเปล่านะแล้วก็กดแล้วก็เหมือนเตาอบระเบิดอะไรประมาณนั้นนะครับผมลูกเล่นของเขาเนาะ นะซึ่งผมก็อันนี้ผมไม่รู้นะผมยังไม่ดู Lego Batman Movie นะซื้อแผ่นมาแล้วแต่ว่า นอนนอนกองอยู่รอรอเวลานะครับผมรอเวลาดูนะฮะ หมดจากสายฮีโร่แล้วนะครับผมก็จะมาสายต่อมากัน อันนี้จะเป็นสายนินจานะครับผมช่วงนี้จะมีของออกมาเยอะหน่อยเพราะว่ามีกระแสภาพยนตร์อ่า Lego Ninjago The Movie ที่กำลังจะเข้าฉายนะครับผมทำให้ ช่วงนี้ชุดนินจาโกมันออกมาเยอะแน่ๆครับผมก็ชุดแรกเลยแล้วกันเนาะอันนี้จะเป็นชุดอันนี้ยังไม่ไม่อยู่ในธีม Ninjago The Movie นะเป็น นินจาธรรมดาครับผมเป็นอ่าเลเล่สามหนึ่งศูนย์สามเจ็ดนะครับผมชุดนี้จะเป็นอะไรอ่ะเป็นเรือหรือเปล่าเรือรูปทรงมังกรไฟนะแล้วก็สู้กับมังกรอีกตัวอะไรอย่างนี้นะครับผมในกล่องก็จะได้ฟิกสองตัวครับผม อ่าต่อมานะครับผมเป็นของยี่ห้อ เค เอส แซด นะครับผมเป็น รหัส เค เอส แซด เจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับผมอันนี้เห็นเขาบอกว่ามาจากอ่า Ninjago The Movie เนาะจากในรูปนะซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ดูผมไม่รู้ว่ามีตัวนี้ในหนังหรือเปล่านะครับผมนะแต่ว่าก็คร่าวๆก็จะเป็นเหมือนเป็นหุ่นยนต์นะเป็นเป็นแบบว่า เรียกได้ว่าอะไรอ่ะไอตัวนี้มันจะเป็นแบบพวกทรงคล้ายๆพวกไบโอนิเคิลพวก อะไรอย่างนั้นนะครับผมนะก็เป็นนินจาเป็นคนขับแล้วเป็นหุ่นยนต์อะไรอย่างนี้สวยงามนะครับผมมือเป็นไฟ นะแล้วก็มีพวกท่อต่ออะไรออกมาเนี่ยนะก็ได้ฟิกสองตัวตามรูปเลยครับผม ตัวต่อมาจะคล้ายกับตัวเมื่อกี้ของ เค เอส แซด นะครับผมแต่นี้จะเป็นของ เอส วาย นะครับผมรหัส อาร์ เอส วาย แปดเก้าหนึ่ง นะหนึ่งชุดอันนี้จะมีสี่กล่องนะครับผมซึ่งจะได้เป็นหุ่นยนต์สี่ตัวนะ มีอะไรมีหุ่นยนต์อันนึงเป็นมีล้อที่ขานะส่วนอีกอันนึงก็เป็นหุ่นยนต์สีแดงนะครับผมแล้วก็จะมีเครื่องบินแล้วก็มีหุ่นยนต์แมงมุม นะครับผมชุดนี้ก็น่าสนใจครับผมดูหน้าต่อดีถ้าเกิดว่างๆเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแล้วกันเนาะชุดนี้เนาะน่าสนใจดีครับผม ต่อมานะครับผมอันนี้เป็นรหัส เอส วาย เก้าหนึ่งแปด นะครับผมเป็นมังกรสีเขียวนะมาพร้อมกับมินิฟิกสองตัวซึ่งมังกรก็ดูมีลูกเล่นมีรายละเอียดเยอะอยู่นะครับผมกิมมิคซึ่งอ่าผมไม่ค่อยได้สะสมพวกสายนินจาโกเท่าไหร่นะข้อมูลอาจจะมีไม่เยอะนะครับผมถ้าเกิดพูดผิดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะก็ ใครที่สายนินจาก็อย่าลืมเข้ามาส่องๆดูที่ร้านได้นะครับผมว่ามีตัวไหนมาใหม่มาใหม่นะซึ่งช่วงนี้จะมีอัปเดตเรื่อยๆแน่นอนครับผม และชุดสุดท้ายนะครับผมก่อนที่จะไปที่หมวดหมู่อื่นเนาะอันนี้จะอยู่กับยี่ห้อเลเล่นะครับผมเป็น สามหนึ่งศูนย์ห้าห้า นะเป็น Ninjago The Movie เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้จะเป็นเหมือนยานเล็กนะครับผมซึ่ง อันนี้เอาตรงๆดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ดูปีกมันงองแงงยังไงไม่รู้นะครับผมนะแต่ว่าที่เห็นตามรูปนะมีฟิกสามตัวนะครับผมแล้วก็มียานมาให้หนึ่งลำนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบก็อย่าลืมหามาสะสมกันครับผม หมดจากธีมนินจาแล้วนะครับผมต่อมาจะเป็นชุดเหล่าทหารกันบ้างนะครับผมสำหรับยี่ห้อดอเนี่ยออกทหารเพียวๆเลยเหมือนเขาจะไม่ออกอะไรที่เป็นอย่างอื่นเลยนะนอกจากทหารนะครับผมนะซึ่งดูเหมือนกับว่ามันน่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์หรืออะไรหรือเปล่านะทำให้เขาออกทหารมาแบบหลายธีมหลายรูปแบบมากนะครับผมสำหรับชุดนี้จะเป็น ดอรหัส ดี หนึ่งแปดสี่ นะเป็นทหารโบราณแต่ผมไม่ไม่ทราบว่าอันนี้เป็นทหารอะไรเป็นสัญลักษณ์โซเวียตหรือเปล่านะเป็นทหารโซเวียตมีม้ามีอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ดูน่าสนใจดีครับผมในชุดก็จะมีม้านะครับผมแล้วก็จะมีหมาหมาป่าด้วยเออมีหมาป่าด้วยชุดนี้น่าสนใจ มีปืนใหญ่นะครับผมแล้วก็มีพวกต้นไม้ประกอบฉาก นะมีหมาป่าเออหมาป่านี่น่าสนใจอันนี้ผมยังไม่มีครับ นะโอเคส่วนใครยังไม่มีหมาป่าก็ลองจับจองชุดนี้ไปได้ครับผม อีกชุดหนึ่งก็เป็นของดออีกเช่นกันนะครับผมรหัส ดี หนึ่งแปดห้า นะ อันนี้เป็นทหารประเทศอะไรอีกล่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยครับผมนะต้องขอข้อมูลผู้รู้อีกเช่นเดิมครับผมซึ่ง ชุดนี้ จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์นะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะมีหมานะครับผมมี ปืนใหญ่ปืนกลอะไรต่างๆนะครับผมซึ่ง ตามกล่องก็มีตามนี้นะฮะแต่ว่าเห็นในรูปโปรโมทเขามีรูปเรือด้วยแต่ผมไม่แน่ใจว่าในกล่องมันมีเรือมาให้หรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดใครที่ซื้อไปแล้วแกะดูข้างใน แล้วมีเรือหรือไม่มีเรือสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมหรือจะรอผมรีวิวก็ผมไม่รู้จะว่างตอนไหนนะ โอเคนะใครที่รู้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะครับผมถือว่าแบ่งปันข้อมูลซึ่งกันและกันเนาะ อ่าสุดท้ายนะครับผมเป็นยี่ห้ออื่นที่น่าสนใจนะก็เป็นยี่ห้อซิงเป่านะครับผมก็หลายๆคนก็น่าจะรู้จักกับยี่ห้อนี้แล้วนะครับผมตอนนี้ที่ว่า เป็นแบรนด์ที่ซื้องาน MOC ของนัก MOC มืออาชีพต่างๆนะครับผมเอามาทำเป็น งานของตัวเองนะโอเคก็สำหรับยี่ห้อซิงเป่าตัวนี้จะเป็นรหัสอ่าอะไรอ่ะ อืม เอ็กซ์ บี ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับผมเป็น Dream Car นะเป็นรถไอศครีมน่ารักน่ารักครับผมพอมินิฟิกสองตัวในชุดชายหาดนะว่าผู้หญิงอยู่ในชุดบิกินี่ นะแล้วก็เป็นรถทำไอติมนะครับผมก็ สวยงามครับผมอ่าสเกลก็สำหรับมินิฟิกนั่งได้พอดีนะใครที่แบบพวกเล่นพวกสายรถนะครับผมหรือสายเมืองก็ตัวนี้แนะนำครับผมจำนวนชิ้นในการประกอบก็ หนึ่งพัน ชิ้นพอดีเนาะ อ่าโอเคครับผม โอเคครับผมสำหรับอาทิตย์นี้นะครับผมสินค้าที่เข้าใหม่ก็หมดลงแล้วนะครับผมก็ ใครรอชุดไหนอยู่ใครสนใจชุดไหนก็สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผมอ่าโดยคลิกเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที แอนด์ เจ ทอย ไทยแลนด์ นะครับผมหรือจะกด เข้าช่องค้นหาบน Facebook นะครับผมแล้วก็พิมพ์ T แอนด์ เจ Toy นะฮะแล้วก็จะเจอร้านเราเลยโลโก้สีเหลืองๆนะฮะ ถ้าเจอก็คลิกเข้ามาได้เลยนะครับผมสามารถ inbox เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผมหรืออยากดูสินค้าในเว็บไซต์ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท เทพช็อป ดอท คอม เอ้ยไม่ใช่เด็อ่าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที แอนด์ เจ ทอย ช็อป ออนไลน์ ดอท เทพช็อป ดอท คอม นะครับผมในนั้นก็จะมีสินค้าเยอะแยะมากมายให้เลือกนะ ก็ใครที่สนใจชุดไหนสามารถแคปจอมามาสอบถามได้ก่อนนะครับผมหรือว่าอยากจะกดสั่งซื้อเลยก็แนะนำให้สมัครสมาชิกไว้นะครับผมเพราะว่าสมัครทีเดียวแล้วก็กรอกที่อยู่แค่ทีเดียวนะครับผมเราสามารถสั่งซื้อได้เรื่อยๆนะครับผม โดยการต้องชำระเงินด้วยนะไม่ใช่สั่งซื้อเรื่อยๆแล้วก็ไม่ชำระตังค์นี้ไม่ได้นะครับผม อ่าโอเคก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้เรานะครับผมแล้วเราจะมีคลิปใหม่ มารีวิวให้เพื่อนได้ชมอีกเหมือนเดิมนะครับผมส่วนคลิปนี้จบแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ